ถ่ายเอาผู้เดียวเลย บ่ถ่ายแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ฟัน
ค่ะหวยรัฐบาลไทยคุณยายนะคะ งวดวันที่ สิบ เจ็ดมกราที่ผ่านมาเข้าอีกแล้วท่านผู้ชม
สูตรยาวก็เข้า
จ่อเข้าตรงๆเลยนะคะ สี่เจ็ด นะคะอ่าตามต่อนะคะท่านผู้ชม ห้างวดติดแล้วนะคะ ห้างวดติดแล้วเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ
เอาสูตรยาวให้เพิ่น
อ่ะต่อด้วยสูตรตรงนะคะ หวยรัฐบาลไทยคุณยาย นะคะ ก็เข้า สี่เจ็ด นะคะ ฝากด้วยนะคะ ห้างวดติดแล้วนะคะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะ คุณยายก็ทำสูตรเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวแอดก็จะย้ำตัวเลขนะคะ เนาะ อ่ะมา
โอ้ คือแดงงามแท้น้อ
คุณยายให้เด่นนะคะ เด่น เอ่อ คุณยายให้เด่น สองและห้านะคะ จะเน้นที่ สองเก้าหนึ่งสี่ สองเก้าหนึ่งสี่ สองห้าศูนย์สาม สองห้าศูนย์สามหนึ่งแปด
หนึ่งแปด อืม
นะคะ อ่ะมาดูในชุดเลย
ก็ ก็วันเฮียงกันกับตัวนี้
ชุดบนศูนย์หนึ่ง สามสี่ หกเจ็ด สองห้า นะคะ ชุดล่าง
ยายจับได้ยาว
แปดเก้า
ยายจับได้ยาว
หนึ่งสอง สี่ห้า ศูนย์สาม
มือจับทั้งตัดให้
นะคะ อ่ะ ใครชอบก็จับวินได้เลยนะคะ ในสูตรในชุดเนาะ
อืม
ชุดเต็มนะคะ แต่คุณยายจอเน้นมาตามนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ
ยายเจาะไรยาว
อ่ะ สองเก้า หนึ่งสี่ สองห้า ศูนย์สาม นะคะ แล้วก็หนึ่งแปด เนาะ อ่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ สูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภานะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดที่ผ่านมาออกสวยนะคะ แปดหนึ่ง สองห้า หนึ่งเก้า นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ